สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งนี่นะครับ พามาเก็บผักเนาะครับ พาสาวๆ มาเก็บผักครับ มาเบิ่งเนาะครับ ว่าสิมา พามาเก็บผักอีหยัง คือบ่ขึ้นมานี่ ขึ้นมาแม่ นี่นะครับ มากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับผมเนาะครับ เอา ก็นับครบแล้วครับ นี่นะครับ ผักเพิ่งโป่งครับ นี่นะครับ สิให้เบิ่งนะครับ ต้นยอดผักนี่ครับ เป็นจั่งซี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมสิเก็บให้เบิ่งนะครับ มันบ่ทันได้โป่งหลายเทื่อครับ เพิ่งโป่งนี่ครับ โอ้ กล้องบ่โฟกัส นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้ สิพามาเบิ่งป่าครับ เบิ่งป่าทูลูปนะครับ เกาหลีเอิ้นทูลูปนะครับ บ้านเฮาเอิ้นผักหนามครับ นี่นะครับ ต้นมันน้อยครับ ป่านี่ต้นน้อย
อุ้ย อันนี้ต้องถามมันใหญ่กว่านี้ก่อน
แม่น อันนี้มาเร็วครับ มันก็เลย นี่ครับ อันนี้โป่งใบใหญ่แล้วครับ นี่ นี่นะครับ หลายอยู่นะครับ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ ผมคิดว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งครับ นี่นะครับ ต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งทางพี่เขาเก็บกัน
เออ มันก็ยังไข่อยู่ บ่เก็บเลยอะ
มาเบิ่งนะครับ สาวๆ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ครับ โอ้
ได้เทิงหน่อไม้
ได้หน่อไม้พร้อมครับ
หน่อไม้ใต้ดิน
นี่เก็บเอาไหม
เด้
นี่แม่ต้นหน้านี่แม่
ป๊าด
ยอดใหญ่
หมดไป พูดดิ สองรถหมดไป
มันคนละรุ่นกันตัว มันคือกัน
หมดไป มันก็เขียวแล้วเนาะ มันจะเขียว
มันสุก มันคนละพันธุ์นี่เนาะ
เอ้ย พันธุ์เดียวกันนะครับ
เอาพันธุ์นึงเนี่ย นี่ไงอ่ะ มันอันใหญ่สิ
ตัวน้อย เอา นี่นะครับ โอ้ งามครับ ได้หลายครับ แซ่บครับ เอาไปกินกับผัดก็ได้ครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับ แต่ส่วนมากเพิ่นก็เอาไปลวก ลวกกินกับป่นกับแจ่วนี่แหละครับ นี่นะครับ เบิ่งถุงนะครับ เบิ่งถุง นี่ครับ ประมาณนี้ หลายเติบแล้วครับ ข้างเทิงนี่ นั่นน่ะ
แม่นเด้ นี่น่ะ หน้าอุ่นเด้ แม่นเบิดเลย สามสี่ต้น หก เจ็ด แปด เก้า 10 พุ้นน่ะ
เอา อ้ายผู้ชายก็พาผู้หญิงขึ้นไปตั๊วครับ
เดี๋ยว
พุ้นน่ะ แม่นเบิดพุ้นน่ะ
ไปทางนี้ ไปทางนี้
จักว่ายอดอีหยังเอาเก็บอย่าง
แม่นหมด ยอด
เอาแต่แนวกินได้ล่ะ กินบ่ได้ก็บ่เอาล่ะ
เอาอยู่นี่ไปเดี๋ยว จับระเบิดเขาบ่ล่ะรอดนี่
บ่ มีแต่บ่วง โอ้ ปลาหนามครับ นี่นะ มาเบิ่งสาวๆ ขึ้นภูเก็บกัน
มีขวดน้ำบ่ แสดงว่ามีคนมาเนี่ย
ไอ้วิ
มีคนมา
มาเบิ่งสาวๆ กันครับ อ้ายว่าทางพุ้นหลายว่าซั่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นครับ เดี๋ยวผมก็สิเก็บซอยเพิ่นเนาะครับ นี่ครับ ผมมาพ้อแล้ว ไปเบิ่งกันครับ
มันเด็ดอะ
เอ้า มันก็เป็นสีเขียวนี่
นี่นะครับนี่ แม่นเบิดเด้อครับนี่ ต้นน้อยๆ นี่ เอา นี่ครับนี่
พุ่นน่ะ โน้นพุ่น เปียโน้นนี่
โอ้ ของถึงกับแม่นครับนี่
ได้เอาไหม เอาบ่รู้จัก
โอ้ สะออนหลายครับ
เก็บนี่
หลาย
พ่ออะไรนะที่อยู่ทางไหนก่อน
งาน เก็บเอา เก็บเอา โอ้ ถุงมือก็บ่ใส่ มันเป็นหนามนะครับ ต้นมันเป็นหนาม นี่ครับ ต้นหนาม แม่นเบิดเลยนั่น
นี่เจ้าของอะไร ดี
ขวามือ
เนี่ย
ขวามือ
อันนี้บ่แม่นเลยเนาะ
บ่แม่น
เอาที่ลายอันเนาะ
นี่เจ๊ยากใส่ต้นนี้หน่อย นี่เด้ ต้นนี้หน่อย
ตาดีเว้ย ทางหน้า
ทางหน้าก็แม่นหลายเยี่ยม
เพียหน้ามึง
ทางหน้าหมู่ก็หลาย
คุณน่ะ คุณน่ะ ลุ้นมาเพีย
เบิ่ง ผมจะพาไปเบิ่งนะครับ หม่องมันหลายๆ กำลังโป่งงามๆ เลยครับ อันนี้สาวๆ เขาเก็บกันอยู่นี่ครับ
คุณน่ะ เตรียมอยู่คุณน่ะ
โอ้ น้ำ นี่นะครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ แม่นเบิดเลยครับป่านี่ อยู่บ่ไกลครับ บ้านคนก็อยู่ข้างล่าง
อุ๊ย น้ำคือเยอะแท้
นี่นะครับ
เอ้ย แม่อ้อยพลาดเดี๋ยวแม่อ้อย เออ แม่อ้อยเป็นงูหอยเนาะ
เจ้าของใช่ลุง
ให้พี่เก็บ